ครับก็ <coughs> ห่างหายกันไปนานนะครับ <coughs> มาวันนี้ก็ มีโอกาสได้เขียนบทกวีอีกครั้งหนึ่ง กวีในแนวสังคมแต่เน้นออกไปทางการเมืองหน่อยนะครับ โดย <coughs> การเมืองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับถ้าจะว่าไป แต่บรรยากาศของประเทศที่ กำลังพัฒนาอย่าง บ้านเมืองของเรานี่ก็ การเมืองการปกครองก็ยังพัฒนาไปไม่ถึงไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลานะครับมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมันอยู่แล้ว <coughs> มันมีคำขวัญทางการเมืองอยู่ บทหนึ่งที่ว่า ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง เพราะว่าถ้า สมคบ ผลประโยชน์กันได้ก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกัน แม้อาจจะเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนก็ตาม เพราะฉะนั้นไม่ว่าพรรคการเมืองใดก็ตาม ก็สามารถ รวมกันได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน ขอให้ผลประโยชน์มัน สานประโยชน์กันได้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้มาตลอดทุกยุคทุกสมัย ตามที่เราเคยสังเกตกันมาหลายสิบปี นะครับมันเกือบจะศตวรรษแล้วนี่ แล้วก็ลองมาฟังบทกวีที่มีชื่อว่า <coughs> ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร <coughs> บนถนนการเมืองเรื่องแข่งขัน แบ่งเค้กปันผลประโยชน์คุณโทษหลาย เล่นการเมืองเชิงสร้างสรรค์หรือทำลาย มีเป้าหมายเพื่อกวนหรือส่วนรวม สำรากกิเลส ประจำอยู่ค่ำเช้า ลากไส้เพื่อนมาเผาตีจนน่วม แง่มุมข่าวคลุมเครือฟังกำกวม หวังเพื่อเสียบเพื่อสวมเพื่อรวมพล เสนอหน้าล้วนอ้างประชานิยม ต่างสาดโคลนทับถมเพื่อหวังผล ทั้งเสียดสีขัดแย้ง ตะแบงตน ประชาชนผู้เคราะห์ร้ายอยู่ฝ่ายใด ทวงบุญคุณ ขุดบ่อล่อพรรคพวก มาจับขั้วหวังผนวก ร่วมกลุ่มใหญ่ ล้วนเล่ห์เหลี่ยมซับซ้อนซ่อนภายใน อดีตทั้งใกล้ไกลโยงใยสัมพันธ์ ไม่มีพรรคใดไม่เคยสังกัด เลื้อยสัมผัสปูทางเพื่อสร้างสรรค์ อุดมการณ์ทุกพรรคมีคล้ายกัน ลึกๆฝันชัดๆเป็นรัฐมนตรี ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร พร้อมจะร่วมจะถอนเปลี่ยนวิถี ขอเพียงเชื่อเพียงหวังในทางดี พร้อมเปลี่ยนพวกเปลี่ยนสีญาติดีกัน